สวัสดีครับสำหรับชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นช่วงที่ดวงชะตาเข้าสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จ และความฮอตฮิต เป็นเดือนที่การงานเติบโตก้าวหน้า การเงินคลี่คลายและมีรายได้พิเศษ แต่ก็เป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ การหักหลังและสุขภาพภายในที่อาจมีปัญหา ภาพรวมดวงชะตา เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพล และเป็นช่วงที่ความฝันเริ่มเป็นจริง หลังจากที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในช่วงต้นปี เป็นราศีที่ฮอตฮิตแห่งปี มีหลายคนอยากเข้ามาทำความรู้จัก มีโอกาสในการเติบโตทั้งในเรื่องส่วนตัวและอาชีพ และการเงินเริ่มคลี่คลาย มีแนวโน้มจะมีความสำเร็จสำคัญที่ช่วยยกระดับชีวิต การทำบุญเสริมดวงและเลขนำโชคอยู่ที่ท้ายคลิป การงานและการเรียน ความก้าวหน้าและการเติบโต หน้าที่การงาน เติบโตก้าวหน้า ผู้ใหญ่เจ้านายมองเห็นฝีไม้ลายมือในการทำงานมากขึ้น มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ดีขึ้น โอกาสและการลงทุน เป็นปีแห่งการลงทุนขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติม และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนอาจมีงานพิเศษเสริมเข้ามา ผู้ให้คำปรึกษาหรือผู้ร่วมงานสำคัญ หากเดือดร้อน ทีมงานผู้ร่วมงานรอบข้างเป็นกุญแจสำคัญ หรือผู้ใหญ่ที่รักเคารพศรัทธาจะให้ความช่วยเหลือ คุณอาจทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นด้วย ข้อควรระวัง ต้องระวังความขัดแย้งกับหุ้นส่วน มีโอกาสเกิดข้อพิพาทรวมถึงถูกหักหลัง คดโกงจากคนใกล้ตัว
การเงินและโชคลาภ เงินจากงานและการลงทุน การเงินเริ่มคลี่คลาย งานก่อให้เกิดเงิน รวมถึงจากการเดินทางเพื่อแสวงหา ก็อาจทำให้ได้โชคมีลาภรายได้พิเศษ หากเป็นคนที่มีโชคลาภวาสนาไม่มากนัก แต่เดือนนี้ดาวโชคลาภมา ก็จะมีเงินพิเศษเข้ามาแน่นอน ค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่เยอะเป็นพิเศษ รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ความรักและความสัมพันธ์ ราศีฮอตฮิต เป็นราศีที่ฮอตฮิตแห่งปี มีหลายคนอยากเข้ามาทำความรู้จัก คนโสด เจอคนคุยมาแนวเป็นที่ปรึกษา แต่ก็แอบจีบท่านไปด้วยในตัว เป็นคนใจดี ชัดเจน หรืออาจพบรัก หรือเจอเนื้อคู่จากงาน หรือผ่านสื่อออนไลน์ แต่ระวังเจอภาพไม่ตรงปกนะ คนมีคู่ ความรักมั่นคงดี ไม่มีเรื่องวอกแวก แต่ต้องตามใจเธออย่างเดียว ถึงจะทำให้ชีวิตคู่อยู่รอด อย่าเพิ่งไปคิดระแวง แม้บางเรื่องเขาทำไม่ถูกใจ คำเตือนสำคัญ ต้องเตือนให้ระวังการเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว วิธีเสริมดวงและแก้เคล็ด สีนำโชค สีชมพู ช่วยดึงดูดโชคลาภหรือทับสัง และสีฟ้าช่วยส่งเสริมการงาน ไหว้พระ หาโอกาสไปไหว้พระนางจามเทวี ทำบุญ ทำบุญกระเบื้องสีประดับโบสถ์ เลขนำโชค สิบเก้า สี่สิบห้า ห้าสิบเก้า การใช้สติ แก้ปัญหาด้วยวิธีการระเบียบ แทนการใช้อารมณ์ในการตัดสิน ขอให้ท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยตลอดปี สวัสดีครับ